อยากเล่นเปียโนได้แต่ไม่อยากอ่านโน้ตฝึกสิ่งนี้นะครับ เล่นได้โดยไม่ต้องอ่านโน้ตแน่นอนครับ นั่นก็คือการฝึกร้องออกมานั่นเอง ร้องเพราะไม่เพราะร้องเพี้ยนไม่ใช่ประเด็นนะครับสำคัญเลยเราต้องกล้าเปล่งเสียงออกมานะครับ เพราะเดี๋ยวร้องไปเรื่อยๆ มันจะเริ่มตรงเองนะครับ แต่หลักการเทคนิคมันอยู่ตรงนี้นะครับ เราไม่จำเป็นต้องร้องเป็นเนื้อนะ เราแค่ฮัมเป็นลาลาลาก็ได้เดี๋ยวดูคุณแม่ครูต้นนะอ่ะฮัมหน่อยลาลาลา ประมาณนี้นะครับ ก็อย่างที่ครูต้นบอกเนาะไม่จำเป็นต้องแบบร้องเป็นเนื้อเอาร้องเฉพาะลาลาก็พอ ทีนี้เนี่ยก็เอาไอ้สิ่งที่ร้องลาลาลาเนี่ยมาเล่นบนเปียโนเลยครับ เห็นไหมทีนี้เราก็สามารถเล่นเปียโนได้โดยไม่จำเป็นต้องรู้โน้ตเลย โอเค อย่าลืมนะครับทบทวนอีกทีมันก็คือการร้องเนาะแล้วก็ฮัมเป็นลาลาลาร้องเป็นลาลาลานะครับ สุดท้ายก็เอาสิ่งที่เราร้องเนี่ยเล่นลงมาบนเปียโน เท่านี้เราก็สามารถเล่นเปียโนได้โดยไม่จำเป็นต้องรู้โน้ตแล้วครับ